โอ้หลักฐานคาตาเลย
ทีนี้เราเปิดคลิป เป็นเกี่ยวกับกิจกรรม
ในรายการนะครับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กว่าจะเดินขึ้นมาถึงทุลักทุเลมากเลย เดี๋ยวทางลงอ่ะดู ทางลงก็คือหนักกว่า อยากแจกเงินเหลืออีก200คุณขา ตอนนี้คะแนน 24-18 มาดูกันลูกสุดท้ายของเรา ลูกสุดท้ายของเรา ลูกสุดท้าย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชมพู่จะพาทุกคนมาชมกับกิจกรรมปีใหม่ค่ะ ที่เรียกได้ว่าวันนี้บริษัทร่มเย็นของเราเหมาโรงเรียนไปเลยค่ะ ใครอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ ที่จะพาไปนั่นก็คือกิจกรรมผ้าป่า <laughs> ใช้ที่ไหนเราไม่ใช่สักหน่อย นี่เขามีผ้าป่าค่ะทำบุญได้ปีใหม่อะเนาะเริ่มต้นสิ่งดีๆ ใครมีสิ่งไม่ดีก็เอามาปักที่ต้นนี้ อย่างเช่นตัวเราเอาไปปักเลย ใช่ที่ไหนเล่าเดี๋ยวพากันไปชมด้านในนะคะ เห็นบอกว่ากิจกรรมแรกของเราตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นั่นก็คือวอลเลย์บอลโอ้โห เสื้อเขียวนี่คือทีมของบริษัทร่มเย็น ตากแดดทำไม ไม่ตากแดดมานี่ <laughs> วันนี้นะคะ บริษัทร่มเย็นของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่กิจกรรมดีๆแบบนี้เท่านั้น เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาร่วมกันด้วยกับคนในหมู่บ้าน คนในชุมชน คนแถวๆนี้ คนแถวๆนู้นอะไรอะเราอะไม่มีสาระเลยอะตลอดเลย เอาเป็นว่าวันนี้บริษัทร่มเย็นของเราเนี่ยนำทีมด้วยพนักงานบริษัทแล้วก็คนในชุมชน เรียกได้ว่าเป็นการสานสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีเลี้ยงด้วย เพราะว่าวันนี้เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์เลี้ยงปีใหม่ก็ทำไมกิจกรรมเยอะจังเลยอะกิจกรรมนั้นไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ไปดูกันค่ะกำลังจะตบแล้ว
ครับคุณดีจังหวะนี้สวยทีเดียวจะเปิดไม่มาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวดู ที่โดนของวัดตัดบอลออกมาครับไม่ทันนะหมายเลข10การแข่งขันในครึ่งแรกนะตอนนี้สักเกตนำอยู่1-0 เรื่องนี้ครับตรงนี้มอง รอดูผู้เล่นให้พร้อมครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เริ่มเล่นใหม่นะครับขวาเปิดให้เพื่อนกองหลังเปิดข้ามฟ้ามา โดนโกงสกัดไม่ได้
ผู้บ่าวบัวใหญ่ลืมหูดซิบบ่นี่ลืมหูดซิ
กันมาในด้านซ้ายซ้าย โอ้โห ยังไม่เป็น
รักโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานรักโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอาย
ไปจังหวะนี้แม่เพื่อนไม่ทันนะไม่ทัน เปิดยาวไป โอ้ ไปเครื่องหมายเลขห้าหมายเลขห้า เข้าในตั้งลุกตั้งรับหมายเลข8ของฝั่งวัด
ขึ้นไปใหม่
ฝั่งวัดขอเปลี่ยนตัวครับ หน้าออกนะส่งหมายเลข2ลงไปแทนเปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ก็เติมไม่ทัน
โอ้ย ปั๊บปั๊บโอ้ย
นี่เปิดยาวเลข10เก็บบอล ไปแล้วก็ชาขึ้นไปยาวแม่ยาวไปนิดนึง กับเพชรกลับมาหมายเลข9หมายเลข9ทางซ้าย ลากเขายิงโอ้โห
อ๋อ โอ้ยอ๋อ
กลับข้างเลยฮะกลับข้างเลย โชค
ตอนนี้ก็แข่งไปแล้วได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงบ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักกีฬานิดนึง
ขยับได้ลูกออกเปิดหน้าไปที่ขอสองแม่เปิดทำได้
นะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยเหรอแล้วคิดว่าจะชนะไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> น้องยังไม่มั่นใจเลยเราจะมั่นใจมั่นใจดิลมเย็นสู้ๆนี
วัดนะครับ
่
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะน้องเขากำลังตบแบบเมามันมากเลยแต่ละคนตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลัง
เปิดเลี่ยนมาที่หมายเลข10 หมายเลข10 ออกลูกนี้มาดอกขึ้นมาจังหวะจะยิง
ดิฉันงงไปหมดแล้วค่ะปวดหัวเลยโอ๊ยโอ๊ยพักก่อนพักก่อน
ไม่ได้นะ
แบบนี้เธอต้องวิ่งหาลูกนะ
เราต้องอาศัยอายุ
เธอวิ่งหาลูกนะเธอต้องมั่นใจกว่านี้ตอนซ้อมดีกว่านี้เด้อ
สำหรับวอลเลย์บอลก็ นะ กำลังแข่งขันกันนะครับตอนนี้ก็
ไหวไหมครับ
สองสนาม
ไม่น่ารอด <laughs>
อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ทางบ้าน
ดูแล้วไม่น่ารอด
ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า
เราต้องมีความมั่นใจ
นะครับ ที่โตกลับมากับเพลงตั้ง ยกลูกนี้ชมต้องไปตรง วอลเลย์บอลนะ กับเพลงเสิร์ฟ ลมเย็นตั้ง เปิด ลูกนี้ตกเอาไว้กับเพลงตั้ง สาดยาวกองหลังว่าไงลมเย็น ลูกนี้ตั้ง ยังตกไม่ได้ลูกนี้เปิดไปก่อนกับเพลงโอ้โหยังได้อยู่โอ้โห สุดมัน ยังคึกคักมีสีสันเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทางบ้านนะมาชมกีฬากันหลายท่านหลายคนทีเดียว นักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามเพื่อทำการแข่งขันในครึ่งหลังครับ อีก10 นาทีสุดท้าย บริษัทเพลงก็นำอยู่2 ประตูเนาะ
ยังไม่มั่นใจเลย เอา
วัดยังตามอยู่ครับแต่กำลังใจดี ท่านประธานวสันต์นี่เรียกว่า อยู่ติดขอบสนามเลย
เหนียวเหนียว
โดนแล้วมึง
อันนี้คืออะไร
มา
อาชีพ
น้ำใจนักกีฬาเราเชียร์ทั้งสองทีมแหละ
อ๋อ โอเคเป็นกลาง
เป็นเราเป็นกลาง
เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้นี้นะคะ เราไปกิจกรรมวอลเลย์บอลมันมากเลยตบจนมือหักกันไปเลยนะสาววอลเลย์บอลทีมร่มเย็นของเรา แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเกมกีฬาประจำปีใหม่ของเรานะคะ ยังมีอีกหนึ่งเกมนั่นเองนั่นก็คือกิจกรรมฟุตบอลเดี๋ยวเรามาเชียร์ทีมฟุตบอลกันสาวๆทีมเชียร์บอกได้เลยว่าหูยเต้นแบบ อย่างนี้เลย เสด็จเสดาไปเลยค่ะ อันนี้ฉันไม่ขอยืมเขามานะเนี่ยสวยเนาะสวยอะ
รวมรวมบนให้บองบองบนหาสมพี่รอยโอ้ยน่าจะรู้จะไม่โอนหายบังเต็มสันนะก็บังสเร ปรูตะเบรีแม่มันตรดปอเตกโอสมุนียาเพลกเบกมาลุยเวลุยไม้เตอบองมาเสคมไม่ก็บรจอยสิบสิบสิบไม่กระบองเด็กน้อยเลยจะไม่จะโอนมันกระบองด่านหน่วยเพไม้เพไปไปกึดเลืองลอยแล้วมากามาเจนอาเจนดูดังดังน้องเมนอาเซงมีหมดมุดจะนายกึดอาจะนายประหยัดระเบิด
เดี๋ยวก่อนค่ะ CEO อัดฉีดไหมคะรอบนี้รอบสุดท้าย
ครับ อ๋อรอบนี้เต็มที่ครับเพราะดูยังไงก็ไม่น่ารอด
<laughs> ถ้าได้ที่สองอัดฉีดใช่ไหมคะแต่ถ้าได้ที่สามล่ะ
ได้รอบนี้อาทิตย์ ที่โอ้โหผมไม่ต้องคุยกันแล้วเรื่องนั้นนะ
<laughs>
เอาที่สองให้รอดก่อน
เอาที่สองให้รอดก่อนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
เอาที่สองให้รอดก่อนครับ
เฮ้ย ไป ไหวไหม
ใจคอไม่ค่อยดีเลยดูแต้มแล้ว
เปิดทีละสอง
คิดว่าไง
ชนะอยู่แล้ว ชนะในใจ
แค่นี้ก็เพียงพอ
แค่ชนะใจก็พอแล้ว
ช่วงสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ตอนนี้คะแนน 24 ต่อ 18 มาดูกันลูกสุดท้ายของเรา ลูกสุดท้ายของเรา ลูกสุดท้าย อึ๊บ อัพ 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 เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขามีสัญญากันไว้สัญญาอะไรไว้คะ
สัญญาต่อหน้ากล้องวงจรปิดค่ะ
สัญญาต่อหน้ากล้องวงจรปิดสัญญาไว้ว่าอะไรน้องเมย์
ถ้าชนะจะขึ้นเงินเดือนให้หนูค่ะ
แล้วผลปรากฏการแข่งขันวันนี้ออกมาเป็น
หนูแพ้
I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit.
เสียใจป้าถามจริง
ไม่เสียใจแต่พี่แซกใจดีแต่ก็ขึ้นให้เองในโอกาส
ปากหวานอย่างนี้ก็อยู่กันไปนานๆค่ะ พี่ทัศน์ว่าไงคะ
เดี๋ยวพี่กลับไปคุยกับพี่แซคก่อนนะ
ก็ได้กินซอยจุอยู่แต่เมื่อวานนี้
น่ารักอ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้กับกิจกรรมดีๆของเรานะคะ กับบริษัทร่มเย็น ซึ่งบอกได้เลยว่าปีใหม่ปีนี้สนุกและม่วนคักๆเลย ใครที่บอกว่าอยากจะมาร่วมงานกับบริษัทร่มเย็นของเราสามารถมาได้เลย หรือว่า partner คนไหนสนใจก็สามารถมาร่วมได้เหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้พวกเราทีมบริษัทร่มเย็นต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับกิจกรรมเลี้ยงปีใหม่นะคะ แล้วก็มีกีฬาไปด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ บริษัทร่มเย็นของเราก็จัดกิจกรรมพิเศษให้กับพนักงานทุกคน แล้วก็รวมไปถึงคนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะอ่ะก่อนจากไปทั้งสองท่านคะ ยังไงก็อวยพรปีใหม่ให้สักนิดหนึ่งค่ะ
ฝากคุณแจ็คก่อนเลยค่ะ ยกให้ก่อน
นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ผ่านปีนี้ไปให้ได้
ถ้าผ่านไปไม่ได้
ก็ต้องสู้กันต่อไป
พี่นัทค่ะ
ค่ะสำหรับทัศน์ก็ไม่มีอะไรมาก ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เที่ยวกันอย่างดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้า ปีหน้ายังมีกิจกรรมดีๆอยู่ แล้วก็อย่าลืมเลยนะคะ น้ำดื่มของเรากับบริษัทร่มเย็นมีถึง 4 แบรนด์ด้วยกันเลย ใครสนใจอยากจะมาติดต่อสอบถามเป็น partner พี่ทัศน์ค่ะ เขาบอกแล้วว่าเขาแนะนำได้อย่างดีเลย พี่แซคก็เหมือนกัน แต่ว่าอย่ามาคุยกับพี่แซคเยอะค่ะ ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร <laughs> หยอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุยกับพี่ทัศน์ดีกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย